สวัสดีนะครับพี่น้อง <coughs> FC <coughs> โอ้ อียานขอให้มันปากเน่าปากหนอน โอ้ นะครับพี่น้อง ปากเน่าปากหนอนแน่นอนแหละพี่น้องนะครับ ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรอีเวรนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ กูก็งงกับมันแล้ว งงกับมันแล้ว เอามาหยิบขึ้นมาประเด็น เขาจะทำอะไรมึงก็ออกมาพูด ไม่ว่าจะสร้างบ้านหรือสร้างห้องน้ำ ไม่รู้มึงเป็นเหี้ยอะไร ทำไมมึงถึงเข้ามาพูดแบบนี้ เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา อย่ามายุ่ง อย่ามาเสือก มึงอีเวร พอเขามีตัวตนแล้วออกมาพูดอย่างนั้น พูดอย่างนี้
ตอนเขาลำบากนี่ไม่เห็นจะยื่นมือช่วย
ตอนเขาลำบากไม่เห็นใครจะยื่นมือช่วยนะครับพี่น้อง หมากแป้งก็เหมือนกันที่ออกมาพูดว่า โอ้ย ได้เงินอย่างนั้น ได้เงินอย่างนี้ FC ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ จะไปสแตงเงินเขา จะไปกินเงินเขาแล้วว่ะ นะครับพี่น้อง โอ้ย หมากควายมึงเอ้ย ว่าทำไมมึงไม่รู้ เขาทำอะไรอยู่ตรงนั้น ใครไปกินเงินใคร ไปอิจฉาเขาว่ะนะครับพี่น้อง ไปอิจฉาเขาเรื่องอะไร
เขาเลยสิอิจฉา
ถ้าเขาอิจฉาเขาจะให้อยู่ทำไม จะย้ายเข้าทะเบียนบ้านเขาทำไม มึงก็ลองคิดดู FC ก็ลองคิดดู เขาจะให้ไปอยู่ทำไม ใช่ไหมพี่น้อง
ผู้ใด
แต่ละตัวแต่ละตัวนี่
TTBB
แต่ละตัวแต่ละตัวนี่ที่ออกมาพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มึงช่วยเขาพอแดงบ่ เฮ้อ นะครับพี่น้อง แดงหนึ่งก็ไม่ได้ช่วย สลึงหนึ่งก็ไม่ช่วย
ตอนเขาลำบากจนเขาแทบจะฆ่าตัวตายนะ พวกมึงไปอยู่ไหน
พอมีประเด็น พอเด่นพอดัง อ้าว พี่น้องกู พี่เขยกูว่ะ
<laughs>
ฐานะเพื่อนบ้านกันว่ะ นะครับพี่น้อง
ญาติกัน
ญาติกันเข้าไปอีกแล้วบาดนี้
พอเขามีตัวตนขึ้นมา
พอเขามีตัวตนขึ้นมาแล้ว ใครที่ช่วยเหลือลุงหว่าง ใครเป็นผู้เปิดช่องให้ลุงหว่าง กูอยากถามแต่ละตัวแต่ละอีแต่ละหมักนี่ ที่มึงออกมาพูดนี่ ถ้าไม่งั้นไม่เกิดช่องหว่างขาขึ้นมานะครับพี่น้อง เพราะป้าแต๋นนะครับพี่น้องแนะนำให้เปิดช่อง ก็ลองมานี่ได้มาทำดู ป้าแต๋นพูด มันจะได้คลายเครียด มันจะได้เบาสมอง เพราะตอนนั้นก็มีปัญหาครอบครัวเนาะ มีการหย่าร้างกัน เพราะว่าเมียไปมีคนอื่นนะครับพี่น้อง ลุงหว่างก็คิดหนักนะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นก็รั้วบ้านลุงก็ยังไม่ได้ทำพี่น้องเอ้ย ลุงหว่างก็มานั่งเล่นกับลุงพลนี่แหละ ผมก็สร้างบ้านข้างบ้านลุงนี่แหละ ผมก็ได้ไปคุยกับลุงหว่างอยู่ โอ้ ไปยังไงมายังไงเนาะ ตอนนี้ไปจังไดมาจังได โอ้ย ช่างตั้มเอ้ย เมียก็หนีป๋าแล้ว เพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมียก็หนีป๋าแล้ว เพิ่นว่า เฮ็ดแนวใดแล้วเขาไปว่ะ หัวหน้าเอ้ย ผมก็พูดอย่างนี้แหละ
คำว่าคอนเทนต์บาปนี่มาจากปากใครล่ะ ที่ถ้าเราดูในแง่คอนเทนต์น่ะ มันก็สอนดีนี่ มันก็ไม่ได้มีอะไรให้เสียหายนี่
ทีแรก
เขาก็แค่แกมเล่นแกมหยอกไป
คนมันเคยเล่นเคยหยอกกันนะครับ
เล่นเขาหยอกกัน ก็ไปถามลุงหว่างซิว่าเขาโกรธเขาแค้นไหม
ผมยิ่งหยอกหนักกว่าลุงอีกนะครับพี่น้องเอ้ย
จนลุงหว่างว่าเศร้าๆ
เศร้าๆ เอาละ เอาละ ช่างตั้ม เอาละ ผมว่า ถ้าคนไม่เคยหยอก ไม่เคยพูดกันนี่ ไผสิกล้า แม่นบ่พี่น้อง ถ้าไม่รู้จักนิสัยใจคอ
ต้องรู้
ถ้าไม่เคยร่วมงานกัน ลุงกับลุงหว่างนี่ เขาเคยทำงานด้วยกัน แม้กระทั่ง
ต้องดูถึงเบื้องหลังด้วยว่าเขาเป็นมายังไง เขาสนิทชิดเชื้อกันมากแค่ไหนถึงกล้าหยอก ถึงกล้าเล่นขนาดนี้
สำหรับหมากแป้งก็ลุงหว่างก็ไม่ได้เคยคลุกคลีอะไรมากมาย เพราะว่าไม่เคยทำงานร่วมงานกัน มุงหลังคาบ้านลุงก็ลุงหว่างนั่นแหละมาช่วย ถึงได้มีคำพูดว่าหว่างขาลงจากหลังคาบ้านลุงไม่เป็น ถึงมี
<laughs> มุงแผ่นสุดท้ายไม่เหลือที่ลงไว้
จักให้ข้อยลงจั่งใดลุงบาดนี้ <laughs> ว่านะครับพี่น้อง จนได้คำเว้าอีกละ ก็หยอกละตัวคู่มื้อนี้
อันพวกที่มาพูด พวกที่มาพูดว่าคอนเทนต์บาป คอนเทนต์บาปนะ พวกมึงช่วยเหลืออะไร ถามหน่อย
บ่ได้ช่วยตายหยังพี่น้องเอ้ย
มาพูดแต่ให้เขาเสีย
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไร แล้วช่วยเหลืออะไรเขาบ้าง กูถามแหน่ แต่ละคนนี่ พวกมึงช่วยเขาอะไรเขาบ้าง ถามหน่อย แดงหนึ่งมึงเคยช่วยเหลือเขาไหม สลึงหนึ่งเคยช่วยไหม อันนี้เขาให้ไปอยู่ด้วย ไปย้ายไปอยู่บ้านเลขที่เขาด้วย
จะพูดอย่างหนึ่งนะว่า FC พี่อรุกรบอกว่า FC สงสารน้องตอง น้องตองเป็นเด็กที่เขาเรียกอะไรน่ะ อ่อนไหว ไม่เข้มแข็งนะพี่น้อง แล้วก็ลุงหว่างก็ตามใจเนาะ บางครั้งบางทีก็ต้องมีการแบบว่าเขาเรียกอะไร มีไม้แข็งมีอะไรบ้าง เพื่อที่ให้เด็กมันเข้มแข็งนะ มันคือตอนที่เรียนก็อยู่ชั้นเดียวกันกับน้องเจ้าคุณนะน้องตองนะ อยู่ห้องเดียวกันอยู่ชั้นเดียวกัน แต่น้องตองจะเป็นคนที่ขี้กลัว เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่กล้า เขาเรียกอะไรว่าเด็กแบบ เด็กเหลาะแหละเด็กแบบว่าขี้กลัวขี้อายไม่กล้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ สิ่งที่ลุงทำเนี่ย อาจจะเป็นการกระตุ้นให้เด็กมันมีจิตใจแข็งแกร่งขึ้น นะ ถ้าเราคิดในจุดนี้นะ อันนี้เอามาแบบโอ้โห พูดจะเสียหายไม่มีข้อดีเลย มึงก็คิดในเรื่องนี้บ้างนะ เด็ก คือเด็กมันเป็น คนเขาเรียกอะไรอะ คือจังว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบ
สมาธิสั้น
สมาธิสั้นด้วยแล้วก็เป็นแบบ เคยจะสิว่าในไหน อันนี้ก็คือเคยสัมผัสมาก่อนเพราะว่าเป็นอยู่ในชั้นเดียวกันกับน้องเจ้าคุณนะแต่ก็แตกต่างจาก เด็กคนอื่นเนาะอาจจะเป็นเด็กที่มีปมในใจด้วยแหละ แต่ในการที่ ลุงใช้วิธีอยากให้น้องทำงาน อยากให้น้องช่วยเหลือตัวเองได้นี่เมื่อมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะ ใช่เด็กความมั่นใจเด็กขาดความมั่นใจใช่ใช่ประมาณนี้นะคะ
ครับผมลุงหว่างก็ได้พูดนะพี่น้อง ได้พูดหลายอย่าง <coughs> ได้พูดหลายอย่างกับผมนะพี่น้องเนาะผมจะพูดให้ฟังว่า ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะพี่น้องไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าจะไปหยิบไปยืมเขาก็มันยากนะพี่น้องเนาะเขามีเขาก็ไม่ให้ลุงหว่างว่า เขาก็ไม่ให้ตอนมาทำงานกับผมนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้น้องตองเก่งขึ้นมากแล้วนะคะ ก็รู้จักเข้าสังคมรู้จัก เขาเรียกอะไรอะ วางตัวในคนหมู่มากได้ดีด้วยนะหลังจากที่ไปอยู่ที่จำปาดงนะปกติจะไม่พูดไม่คุยไม่อะไรกับใคร
ไม่พูดไม่คุยเขาเป็นเด็กเก็บกดนะแม่พี่น้อง
เก็บกดนะ ลุงหว่างอยู่กับลุงโดนด่าตลอด เขาหยอกเขาพูดกันแบบนี้ได้
เขาเคยหยอกเคยล้อกันนะพี่น้อง ผมก็หยอกก็แห้งกว่าหันพี่น้อง
ซึ่งทำก็หนี <laughs> ใช่ตอนนี้ลุงหว่างกับน้องตองมีชีวิตที่ดีขึ้นมันคือเขามีตัวตนแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง สถานะทางครอบครัวก็ดีขึ้นสถานะ ทางโซเชียลก็มีตัวตนอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีแต่พวกที่อยากจะรู้จัก อยากจะเป็นญาติ อยากจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาพูด ตำหนิติติง คนที่คอยช่วยเหลือ พี่น้องไม่มีคนประเภทนี้น่ะ ที่กำลังพูดถึงเนี่ย คือมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกมันเลยนะ ตอนที่เขาลำบากพวกมึงไปอยู่ไหน พอเขามีสถานะดีขึ้นหรือว่ามีตัวตนขึ้นมาแล้ว พวกมึงเอาเขานี่ มาเป็นตัวคอนเทนต์เพื่อที่จะเล่นงานลุงพลป้าแตนนี้น่ะ
ลุงหว่างแกก็ไม่ได้สนหรอกพี่น้องกับญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะพี่น้องเนาะมีแต่ FC ของลุงนี่แหละช่วยเหลือทุกอย่างนะครับพี่น้องเนาะโอ้ก็บ่สนเลยช่างตั้มเอ้ย ก็ไปหาเงินหาคำบ่แหละไผก็บ่ได้หยิบยื่นให้ข่อยบ่ว่าลุงหว่างก็ไม่ความลาแล้ว
ตอนเขาลำบากเขาไปหาใครก็ไม่ได้
ไปยืมเงินนำพันนี่ก็ยังยากเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นยิ่งแย่เนาะเพราะว่าน้องแหม่มก็ยังเรียนอยู่
ถึก ไปนำซ้ำถึกปล่อยถึกด่าซ้ำหนาทั้งตั้มเอ้ย
เขาบ่ให้ก็ยังถือปล่อยอีก ไปยืมตังค์เขา โดนเขาด่าอีก
เจ้าเอาไปเลย
ไม่ได้ตังค์
เจ้าเอาไปแล้วจะสิมีปัญญาจ่ายข่อยบอกว่าพี่น้อง
เขาใช้คำนี้
เจ้าสิมีปัญญาจ่ายข่อยบอก
เขาไปยืมเงินแค่1,000นะ ยืมกับญาติที่เขาบอกว่าเขาเป็นญาติกันน่ะ ไปยืมเงิน1,000เขาบอกว่าถ้าเอาไปแล้วจะมีปัญญาเอามาคืนเขาไหม
มีปัญญาจ่ายบอก
แต่ก็ไม่ได้ให้ไปนะแต่โดนด่าด้วย <laughs> นะ
เจ้าสิไปอยู่บ่ลุงวางเจ้าจะไปนำเขาบ่แล้วเพิ่นว่าบ่ไปแล้วเพิ่นว่า แต่เอาเงินขอยืมเงินนำพันนี่ก็ยังยากเพิ่นว่า ผมบ่ได้สนใจกับไผเด้เพิ่นว่า
ใช่นะคะ หลังจากที่ไปอยู่ที่จำปาดงนะเราจะเห็นพัฒนาการของน้องตองที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละพี่น้องเพราะมีคนอบรมสั่งสอนเนาะเขาก็หวังดีทุกคนนะพี่น้อง
มีแต่คำสั่งสอนที่ไปในทางที่ดีนะไม่ได้สอนให้ไปในทางที่ไม่ดีนะ
หรือว่าการพูดจาการอย่างนั้นอย่างนี้การเข้าสังคม
สวที่อยู่ในนั้นหรือว่ายูทูบเบอร์ก็ช่วยกันเนาะ ลุงหว่างไม่มีเวลาก็ยังมี อย่างพี่รอมหรือว่าอย่างใครอย่างย่าอาชีอย่างที่อยู่ด้วยกันอ่ะเขาก็สอน แล้วน้องเขาก็มีพัฒนาการที่ดีนะ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยอาจจะไม่ได้เห็นภาพตอนที่อยู่ที่กกอก นะมันก็เลยไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะพี่น้องสำหรับเรานี่เราเห็นตั้งแต่อยู่นี่เนาะว่า ตอนที่อยู่นี่น้องเขาเป็นยังไงแล้วไปอยู่ที่นู่นเขาเป็นยังไง
ครับ
พอไปอยู่ที่นู่นน้องเขากล้าพูดกล้าแสดงออกแล้วก็ มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีสัมพันธ์ มีสัมพันธ์ทไมตรีกับทุกๆคนนะพี่น้องเมื่อก่อนนี่ถามเราถามยังไม่พูดด้วยเลยเด้อ
ยังไม่พูดเลยนะพี่น้องเพราะเขา
เก็บกดมันเด็กเก็บกดอ่ะ
ไม่เคยเข้ากับสังคมแบบนี้
ไม่เคยเข้าสังคมอยู่แต่กับยาย
ครับผม
อยู่กับย่าบ่
ไม่ อยู่กับ
อยู่แต่กับ
ย่าเนี่ยแม่ลุงวาง
แม่ลุงหว่างน่ะ
เพราะเคยไม่เคยเข้าสังคมกับคนหมู่มากเนาะพี่น้องเนาะ
รู้จักปรับปรุงตัว
มันก็เป็นช่วงปรับตัวการปรับเปลี่ยน การก้าวผ่านในจุดนั้นนะพี่น้องเนาะก็จะ
การเข้าสังคมเนาะ
ขับการเข้าสังคม
แล้วทุกวันนี้นะดี
ก็ปรับตัวกำลังปรับตัวนะครับพี่น้องมนุษยสัมพันธ์
มีมนุษยสัมพันธ์นี่แหละ
ครับผม
ดีขึ้นนะ เมื่อก่อนนี่โอ้ยขนาดเราเรียกยังไม่ขานยังไม่หัน <laughs> พี่น้อง
อื ม
ตอนนี้นะสวัสดีค่ะอุ๊ยหน้าคุ้นๆเนาะ
อืม
ยังรู้จักพูดบอกว่าอุ๊ยหน้าคุ้นจังเลยก็เลยบอกว่าอ๋อแม่น้องเจ้าคุณอ๋อแม่เจ้าคุณก็
อืม
รู้สึกว่าพูดจาแบบ
เมื่อก่อนไม่พูดนั่งเงียบเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อก่อนไม่ เงียบ
ถามอะไร
ขนาดถาม
ก็ไม่ตอบ
ก็ไม่ตอบ
อืม
<laughs> กอดพ่ออย่างเดียวแบบอยู่อย่างเงี้ยกับพ่อนะกอด
อืม อืม
อยู่อย่างนั้นแหละถ้ามานี่นะ
อืม
ก็จะไม่พูดกับใครเลยแต่ทุกวันนี้เราเห็นพัฒนาการแล้วมันดีขึ้นนะพี่น้อง
เมื่อก่อนเนาะลุงหว่างมาทำงานกับเราเราก็สั่งกับข้าวให้ป้าโตเพราะพอเราทำงานเลิกดึกเนาะพี่น้อง
ใช่ เลิกค่ำแบบ 2 ทุ่ม
เออ
3 ทุ่มอย่างเงี้ยก็เอากับข้าวกล่องให้ลุงหว่างเอาข้าวกล่องกลับไปให้น้องตองแล้วก็ยายหรือว่ายาปะ
อืม น้องตอง อืม
แต่เขาเรียกยายเนาะ
แม่ลุงหว่างนั่นแหละ
แม่ลุงหว่างนั่นแหละ
อืม
อันใจทานนี่แต่ถ้าวันไหนน้องตองมาหาพ่อก็จะกอดจะอยู่อย่างเงี้ยกับพ่อนะคือกับคนอื่นจะไม่พูดด้วยเลยพี่น้อง
อืม อืม
จริง อันนี้เราได้เห็นพัฒนาการของเด็กมันดีขึ้น แล้วพวกมึงน่ะอันที่มานั่งตำหนินี่ พวกมึงทำอะไรเพื่อเขา
อืมไม่ได้ทำพี่อะไร
พวกมึงมาช่วยอะไรเขา มีแต่ตำหนิมีแต่ ว่าติติงเขา
อืม เพราะพอมี
แต่เรานี่เห็นพัฒนาการของน้องมันดีขึ้นแล้วก็เห็น
เพราะ
ลุงหว่างนี่ดีขึ้น
ครับผม พอมีกระแสพอมีประเด็นเอาหยิบมาพูดแล้ว
เอามาเกาะรถทันที
ว่าเป็นพี่น้องกันแล้วบาดนี้
เอามา
<coughs> เมื่อก่อนไม่เคยเห็นออกมาพูดเลย
มาเกาะเป็นมอย
อืม หมอเสียงแตก แต่ละโตแต่ละ
แต่ละโตแต่ละอี <laughs> ค่ะ
มาถามกูได้ มาถามกูได้ มาถามกูนี่ มาทำงานกับกูไม่รู้กี่เดือน อียาน อีเวน
เขาก็รู้จักกันนานแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ได้มาทำงานด้วยก็เคยไปซ่อมรถซ่อมรา ไปมาหาสู่กันอยู่ อันนี้เขามีพัฒนาการที่ดีแล้วทางลุงหว่างก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มันก็ดีแล้วนี่ พวกมึงจะมาตำหนิติติงอะไรอีก ถ้าสมมุติว่าพวกมึงมาตำหนิอย่างนี้ แล้วพวกมึงเอาเขาไปช่วยเหมือนอย่างที่ลุงป้าช่วยนี่ ค่อยมาพูด อันนี้พอพูดให้เขาแยกออกจากลุงจากป้า แล้วก็ทิ้งขว้าง เชื่อกูนี่ ร้อยกินบาท ใช่ไหม <laughs>